ไม่มีความผิดใดที่จะลอยนวลไปได้ ยินดีต้อนรับสู่เอ่อเข้าร่วมกองรักษาความมั่นคงแห่งนิวอีดู
เธอเป็นเจ้าหน้าที่มือใหม่ยอดเยี่ยมแห่งปีจริงเหรอ คุณแน่ใจนะ
เอ่อผู้กำกับ
โอ้ยหยุดนะ เฮ้ยดังเกินไปแล้ว
โอ้ ขอโทษทีนะ
คัด
เอ้ยถ่ายเสร็จแล้วเหรอ
เอ้ย
โอ้
มาดูด้วยตัวเองเถอะ นี่คือตอนเราถ่ายทำฉากไล่ล่าด้วยความเร็วสูงแต่คุณขับความเร็วไม่เกินหกสิบด้วยซ้ำเร็วอีกเร็วขึ้นอีกคัด
เออแต่มีการจำกัดความเร็วแล้วเราไม่ได้แจ้งให้ทราบล่วงหน้า
คุณโอ้ยแล้วก็ไอ้ฉากนี้ คุณต้องทำให้เด็กคนนี้หัวเราะและแสดงความห่วงใยต่อผู้อื่นสิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าร้องไห้สิ เออสอบ final ของเธอกำลังจะมาถึงแล้วใช่ไหม ถ้าเธอสอบได้หนึ่งร้อยคะแนน เธอจะสามารถลงไปเล่นได้เลยนะ เอ๊ะเอ๊ะ
ปิดไมค์ปิดไมค์
โทษทีนะฉันตื่นเต้นไปหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้
เออ อย่าขยับนะ
ยฉันเป็นแค่นักแสดงตัวประกอบนะเว้ย
ขอขอโทษ มันเป็นปฏิกิริยาตอบสนองนะ
เฮ้ยทำโอทีอีกแล้ว
ผู้กำกับ นี่เราต้องถ่ายฉากเช้านี้ใหม่หมดเลยเหรอ บางทีเราควรจะหาคนอื่นมาแทนนะ
เอ้ยงานทั้งหมดที่ทำไปเมื่อเช้าเนี่ยทำไม่เพื่ออะไรอ่ะ
เฮ้ยพวกนายต้องชดใช้ค่าพยาบาลให้ฉันนะเฮ้ย
รถพยาบาลอยู่ข้างนอกแล้ว
เฮ้ยอย่ามาจับนะเอ้ย
เออ บ่นไปก็เปล่าประโยชน์อยู่ดีอ่ะ
ขอกำลังเสริมเกิดเหตุปล้นชิงบน fourteen Street จับกุมได้สามคนแล้วอีกหนึ่งคนกำลังหลบหนีย้ำขอกำลังเสริมจากหน่วยงานใกล้เคียง
รับทราบไปเดี๋ยวนี้แหละ โทษทีนะ ขอยืมนี่หน่อย
ผู้กำกับเธอจะไปแล้วแล้ววิดีโอโปรโมทล่ะ
ก็ถ่ายต่อสิไปเร็ว
รายงานได้รับคำขอกำลังเสริมจาก fourteen Street ให้มุ่งหน้าโดยเร็วที่สุด
รายงานพบผู้หลบหนีแล้วเขามีตัวประกันเราไม่สามารถเข้าใกล้ได้
เข้าใจแล้วล่ะ
วางเด็กลงฉันขอย้ำวางเด็กลง
อย่าเข้ามานะ
เราเจรจากันได้นะ
หยุดร้องไห้ หุบปากสิ
เฮ้ยไม่เป็นไรนะเด็กดี ไม่ต้องร้องแล้ว
เอารถมาให้ฉันไม่งั้นเด็กๆนี่เจอดีแน่ เหรอ กองรักษาความมั่นคงคงเตรียมตัวมาดีนี่
ยืนยันเป้าหมายแล้วกำลังเข้าเจรจา
เหรอ
ผู้ต้องสงสัยหลบหนีบน fourteen Street ถูกจับกุมแล้วแขนและขากรรไกรหลุดขอรถพยาบาลด้วย
ไม่ร้องนะ ไม่เป็นไรแล้วนะ ตอนนี้หนูปลอดภัยแล้ว และแม่กำลังจะมาถึงแล้ว โอเคไหมโอ้ หัวหน้า Zhu Yuan
ไม่ต้องกลัวนะ กองรักษาความมั่นคงจะอยู่ที่นี่
ทุกคนรายงานสถานการณ์ด้วย
สำนักงานย่อยเจนัคควาเตอร์ Zhu Yuan จากทีมปฏิบัติการพิเศษสืบสวนคดี จับกุมผู้ต้องสงสัยได้แล้วแหละ
เออผู้กำกับ เรายังต้องใช้ฉากที่ถ่ายทำก่อนหน้านี้ไหม
เราสามารถเก็บบางส่วนไว้เป็นเบื้องหลังได้นะ
ไม่มีความผิดใดที่จะลอยนวลไปได้ยยินดีต้อนรับสู่ เอ่อ เข้าร่วมกองรักษาความมั่นคงแห่งนิวเอลิดู